ในขณะนั้นเอง พระปัจเจกพุทธเจ้าเพิ่งออกจากสมาบัติ ยามที่อยู่ในสมาบัตินั้น ความหิวไม่อาจทำอะไรพระองค์ได้ แต่เมื่อออกจากสมาบัติแล้ว ความหิวก็มีกำลังมากกว่า ท่านจึงได้ตรวจดูด้วยทิพยจักษุ ว่าตอนนี้ฉาตกภัยได้ทำร้ายไปทั่วทั้งดินแดนแล้ว ผู้ที่พอจะมีอาหารแบ่งปันให้ท่านได้ ก็เห็นจะมีแต่บ้านเศรษฐีบ้านเดียวเท่านั้น อีกทั้งยังตรวจดูแล้ว ก็รู้ว่าเศรษฐีเป็นผู้ใจบุญและมีความศรัทธา ท่านจึงได้เสด็จไปปรากฏกายที่หน้าบ้านของเศรษฐี พร้อมกับบาตรของท่าน เมื่อเศรษฐีเห็นว่ามีพระภิกษุสงฆ์มาปรากฏกายที่หน้าบ้าน พร้อมกับบาตร ก็ทราบได้ทันทีว่าท่านมาบิณฑบาต แม้ตนจะเหลือข้าวอยู่เพียงส่วนหนึ่ง ซึ่งเป็นส่วนสุดท้ายเท่านั้น แต่ก็คิดได้ ว่าเหตุที่ตนต้องพบกับความอดอยากทุกข์ยากและหิวโหยนี้ ก็น่าจะเป็นเพราะตนไม่ได้ทำบุญสุนทานในชาติก่อนเลย และคิดว่าข้าวส่วนสุดท้ายนี้ หากตนไม่ได้ใส่บาตรแต่นำมากินเสียเอง ก็พอจะแก้หิวได้แค่มื้อเดียวเท่านั้น แต่ถ้านำมาใส่บาตรย่อมเกิดลาภผลต่อตนเองเหลือคณานับ อันนับชาติไม่ได้ เศรษฐีจึงตกลงใจ นำข้าวที่เป็นส่วนแบ่งของตนมาใส่บาตร